สวัสดีครับ วันนี้มีแฟนทอมนะครับ กำลังจะลงขายนะครับ วันนี้มาถ่ายรีวิวให้ดูก่อนนะครับ เบื้องต้น เพราะว่า ผมยังรออะไหล่บางตัวที่ยังขาดอยู่นะครับ คันนี้เป็นคันที่ทำสีใหม่ บังโคลนกับถังน้ำมันนะครับ บังโคลนหน้า นี่ครับกับถังน้ำมันที่ทำสีใหม่ นอกนั้นเป็นอะไหล่เดิมที่ติดรถมานะครับ มีอะไหล่บางบางชิ้นที่ยังขาดอยู่นะครับ อย่างฝาครอบตัวนี้นะครับ ยังขาดอยู่ แล้วก็เบาะ เบาะเดี๋ยวผมหาอันอื่นสภาพสวยๆมาใส่ก่อน อันนี้มัน เจ้าของก็จอดตากแดดนานนะครับ มันเลยสีมันซีดไปหน่อย โดยรวมดีครับผมดีมาก รับประกันเครื่องสามเดือนเหมือนเดิม น้ำมันเครื่องไม่ขาดนี่ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่าเปิดเช็คภายในทุกคันนะครับ ก่อนลงขาย นี่ครับ อันนี้ครับดูนะครับ ไม่มีรอยเยิ้มนะครับ แห้ง แห้งดีมากครับ โซ่เปลี่ยนใหม่อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็ถ่ายคลิปจริง อีกอีกทีนึงนะครับ วันนี้ให้ดูเบื้องต้นก่อนเผื่อใครสนใจจะจับจองไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าลูกค้าถามกันหลายคนนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะเข้ามา นี่ฮะเสียงเพราะนะครับ ตั้งรอบต่ำไว้ เห็นไหมครับ รอบต่ำเดินเบานะครับ เครื่องเย็นหน่อย ก็คันนี้สภาพโดยรวมโอเคนะครับ ไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากมาย มันก็ ค่อนข้างจะสวยอยู่ โอเคครับ คันนี้เปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมก็ถ่ายคลิป ฉบับเต็มอีกอีกคลิปหน้านะครับ วันนี้ถ่ายแค่นี้ให้ดูก่อน ขอบคุณครับ